โอ้ยทุกคนสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ อดใจไม่ไหว ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้ว เพราะว่าคลิปก่อนหน้าน่ะคือลงเป็นแบบไลฟ์ที่ตัดตัดมาให้ดูแล้วใช่ไหม แต่ปอยอดใจไม่ไหว ปอยมาย้อนดูอีกทีแล้วปอยก็แบบทุกคนสังเกตแววตาพี่มาค่ะ ดูดูสายตาพ่อ คือถ้าใครที่ดูไลฟ์ตั้งแต่แรกจนถึงช่วงที่น้องแบมออกมาค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแววตาคุณมาร์คเปลี่ยนไปมาก จริงๆนะคะ พอน้องแบมออกมาคือ คือละมุนมากอ่ะ พ่อแบบละมุนละไมมากทุกคน แล้วก็แบบจากที่ดูดื้อๆซนๆก็ดูนิ่งขึ้น <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย แต่ไม่รู้ทุกคน คือพอแบบ เฮ้ย MarkBam มี something แน่นอน <laughs> คือพอน้องมาปุ๊บนะ คือก็นั่นแหละค่ะ คือจริงๆปอยดูตั้งไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยที่ที่มาร์คมากับยุคสองคนนะคะ แต่ว่าบอยมาเริ่มเริ่มอัดวิดีโอช่วงที่น้องแบมออกมานะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าสายตาคุณมาร์คคือแบบ อืม นั่นแหละค่ะ เหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละ สายตาพ่อเปลี่ยนไปมาก สายตาพ่อ สายตาพ่อมองแต่น้อง สายตาพ่อแบบละมุนละไมที่สุด แล้วดูแล้วดูพ่อทำ ก็คืออยากจะหยอกเขานั่นแหละ เอาจริงๆ คือพ่อก็อยากหยอกน้องอะทุกคน <laughs> โอ้ย แล้วน้องมันก็น่ารักเหลือเกิน น้องแบมอะ <laughs> พี่จินยองก็น่ารัก น้องยุกก็น่ารักนะคะ ใดๆคือไลฟ์นี้จินยองร้องเพลงเสียงสดเพราะมากๆนะคะ คยอมก็คือหลัวเด็กของปอยเอง <laughs> ส่วน MarkBam นั้นเขาเป็นแฟนกันค่ะ <laughs> ทั้งหมดนี้เกิดจากการกาวนะคะ แต่ว่า แต่ว่าสายตามาร์กนี่เรื่องจริงนะคะ จริงๆ สายตามาร์กนี่เรื่องจริง ถ้าใครที่ดูตั้งแต่แรกอย่างที่ปอยบอกอาจจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันมันเปลี่ยนจริง พอน้องมาปุ๊บคือสายตาพ่อก็เปลี่ยนเลยนะคะ จริงๆนะ อืม ก็นั่นแหละค่ะ เนี่ยให้ปอยเดานะ ตอนนี้เนี่ย ตอนที่แบบไม่เห็นหน้าเขา เขาก็กำลังเล่นเกมจ้องตากันอยู่ <laughs> ปอยขี้ชิปค่ะทุกคน เนี่ย ช่วงนี้ที่เห็นแต่มือมาร์กเนี่ย แล้วก็เห็นแต่แขนน้องแบมเนี่ย ปอยว่าเขาก็น่าจะมองตากันอยู่ น่าจะใช้สายตาสื่อสารกันอยู่อะไรสักอย่างอะ เอาจริงๆ โอ้ย ไลฟ์นี้แบบจิ้นมากไม่ไหวนะคะ น่ารักมากจริง เนี่ย โมเมนต์แบบแขนชนกัน โผล่เข้ามาพร้อมกัน ดีมากแม่ หนูเขิน อืมน่ารัก แล้วก็คือแบบพอน้องเข้ามาปุ๊บก็ไลฟ์ต่อนิดนึงแล้วก็แยกย้ายนะคะ อืม ไม่รู้ว่าจะมีดินนงดินเนอร์กันต่อไหมนะ ทั้งเจ็ดคน จริงๆน่าจะอยู่กันครบ เอ๊ะ หรืออยู่สี่คน เพราะว่าวันนี้มันมีวิดีโอคอลของสายจีนเนาะ เออ นั่นแหละค่ะทุกคน มาวีดอีกรอบ อดใจไม่ได้ โอเค bye bye